ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ <coughs> นี่นะครับผมก็จะมีสูตรนะครับมาคำนวณหวยให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ ก็จะเป็นสูตร 2 ตัวล่างนะครับ มาครบ นะครับผม ก็ดูไว้เป็นแนวทางนะครับ ก็ทำย้อนหลัง 6 งวดนะครับผมเป็น สถิตินะครับเป็น 6 งวดนะครับผม ที่เดินดีนะครับ สูตรนี้จะเป็นสูตรใหม่นะครับผม นะครับ2ตัวล่างสูตรใหม่นะครับไม่ใช่สูตรนี้นะครับผมสูตรนี้คือสูตรเก่านะครับ ผม นะครับสูตรที่แล้วนี่เป็นสูตรเก่านะครับสูตรนี้จะเป็นสูตรใหม่นะครับ ก็ มาลองดูกันนะครับจะ เดินดีหรือเปล่านะครับจะเข้าดีหรือเปล่านะครับ ผม สูตรนี้นะครับเราจะใช้หลักร้อยบนนะครับบวกหลักหน่วยบนนะครับบวกหลักหน่วยล่างนะครับผม บวก1คงที่นะครับผลลัพธ์นะครับบวก3บวก6บวก7บวก8นะครับผม นะครับ สูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับผม นะครับหลักร้อยบนนะครับ <coughs> ร้อยบนก็คือเลข5นะครับผม บวกหลัก หน่วยบนนะครับหน่วยบนก็คือเลข2นะครับ <coughs> แล้วก็บวกหลักหน่วยล่างนะครับหน่วยล่างก็คือเลข1นะครับ แล้วก็บวกด้วย1คงที่นะครับ <coughs> นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับผม5บวก2บวก1บวก1นะครับก็จะได้9นะครับ ก็จะได้9นะครับผม9บวก3 9บวก3ก็จะได้12นะครับ <coughs> 9บวก6นะครับก็จะได้15นะครับ9บวก7นะครับผม9บวก7ก็จะได้16นะครับ9บวก8ก็จะได้17นะครับผม นะครับ ก็จะมีทั้งหมดอยู่5ตัวนะครับผม ก็เหมือน <coughs> สูตรเก่านะครับสูตรที่แล้วนะครับผมก็จะได้5ตัวนะครับ1 2 3 4 5นะครับ นะครับผลที่ออกนะครับผม ผลที่ออกนะครับก็คือ97นะครับ สูตรนี้ก็คำนวณตั้งแต่งวดที่ออก97นะครับ นะครับผม97นะครับ นะครับผมเป็นสูตรใหม่นะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พี่น้องสุขุสุคนนะครับ สูตรนี้จะจวดหรือเปล่านะครับ ก็ ดูต่อไปนะครับ ต่อไปนะครับงวดต่อไปก็คือหลักร้อยบนนะครับร้อยบนก็คือเลข9นะครับ บวกหลักหน่วยบนนะครับก็คือเลข4นะครับ บวกหลักหน่วยล่างนะครับหน่วยล่างก็คือเลข7นะครับแล้วก็บวกด้วย1คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับผม9บวก4บวก7บวก1นะครับ ก็จะได้21นะครับผม นะครับ21นะครับก็จะได้เลข1นะครับ1บวก3นะครับก็จะได้4 1บวก6นะครับก็จะได้7นะครับ1บวก7ก็จะได้8นะครับ1บวก8ก็จะได้9นะครับ ผลที่ออกนะครับ ผลที่ออกนะครับผมก็คือ8 1นะครับ นะครับผม8 1นะครับ นะครับ ก็ดูไว้เป็นแนวทางนะครับท่านผู้ชมนะครับ พี่น้อง นะครับผม ต่อไปนะครับหลักร้อยบนนะครับ งวดต่อไปนะครับหลักร้อยบนนะครับก็คือเลข5นะครับ บวกหลักหน่วยบนนะครับหน่วยบนก็คือเลข1นะครับ บวกหลักหน่วยล่างนะครับหน่วยล่างก็คือเลข1นะครับ แล้วก็บวกด้วย1คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ 5บวก1บวก1บวก1นะครับก็จะได้8นะครับผม8บวก1ก็8บวก3นะครับผมไม่ใช่8บวก1นะครับต้องขอไป ลงหน้าลงหลัง8บวก3นะครับ ก็จะได้11นะครับผม8บวก4นะครับก็จะได้ ไม่ใช่นะครับ8บวก6นะครับผม นะครับ8บวก3 8บวก6 8บวก6ก็จะได้14นะครับ8บวก7นะครับก็จะได้15นะครับ8บวก8ก็จะได้16นะครับผม นะครับผลที่ออกนะครับ ก็คือ8 6นะครับ ครับ สูตรนี้ก็เดินดีนะครับ แต่จะเดินดีต่อไปหรือเปล่านะครับต้องติดตามชม ไปเรื่อยๆนะครับ ติดตามชมนะครับผม ต่อไปนะครับหลักร้อยบนนะครับ ร้อยบนก็คือเลข7นะครับ บวกหลักหน่วยบนนะครับหน่วยบนก็คือเลข4นะครับบวกหลักหน่วยล่างนะครับ หน่วยล่างก็คือเลข8นะครับ แล้วก็บวกด้วย1คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับผม7บวก4บวก8บวก1นะครับ ก็จะได้20นะครับผมก็จะได้เลข0นะครับ0บวก3ก็จะได้3นะครับ0บวก6ก็จะได้6นะครับ0บวก7นะครับก็จะได้7นะครับ0บวก8ก็จะได้8นะครับผม นะครับผลที่ออกนะครับผม ก็คือ0 6นะครับ06นะครับผม ต่อไปนะครับผมหลักร้อยบนนะครับ งวดต่อไปนะครับหลักร้อยบน ก็คือเลข2นะครับ บวกหลักหน่วยบนนะครับหน่วยบนก็คือเลข7นะครับ บวกหลักหน่วยล่างนะครับหน่วยล่างก็คือเลข6นะครับ แล้วก็บวกด้วย1คงที่นะครับผม ผลลัพธ์ที่ได้นะครับผม2บวก7บวก6บวก1นะครับ ก็จะได้16นะครับผม ก็จะได้เลข6นะครับ6บวก3ก็จะได้9นะครับ6บวก6ก็จะได้12นะครับ6บวก7ก็จะได้13นะครับ6บวก8ก็จะได้14นะครับ ผลที่ออกนะครับผม ผลที่ออกนะครับก็คือ9 4นะครับ สูตรนี้ก็ไม่ยากนะครับผม ก็อยากให้ท่านผู้ชมลองคำนวณดูนะครับ นะครับผม ต่อไปนะครับผมงวดที่ออกที่แล้วนะครับ งวดที่แล้วนะครับมา <coughs> ก็มาดูนะครับ หลักร้อยบนนะครับผม ร้อยบนก็คือเลข4นะครับบวกหลักหน่วยบนนะครับหน่วยบนก็คือ เลข3นะครับ บวกหลักหน่วยล่างนะครับ หน่วยล่างก็คือเลข4นะครับ แล้วก็บวกด้วย1คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับผม ก็คือ12นะครับ ก็จะได้เลข2นะครับ2บวก3ก็จะได้5นะครับ2บวก6ก็จะได้8นะครับ2บวก7ก็จะได้9นะครับ2บวก8นะครับก็จะได้10นะครับ ผลที่ออกนะครับผมงวดที่แล้วนะครับก็คือ9 8นะครับ นะครับก็มา2ตัวนะครับ นะครับผม นะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผม สูตรทุกสูตรนะครับที่ทำมานะครับก็ไว้เพื่อเป็นแนวทาง นะครับก็อยากให้ท่านผู้ชมเลือกชมรับชมกัน ฟรีๆนะครับ ผลที่ได้นะครับก็เป็นไปตามตัวเลขที่บวก นะครับผม นะครับ ต่อไปนะครับงวดประจำวันที่16นะครับมีนาคมนะครับพ.ศ. 2563นะครับ จะมาหรือไม่นะครับผมสูตรนี้นะครับเป็นสูตรใหม่นะครับมาครบ นะครับ ก็ต้องรอดูนะครับ หลักร้อยบนนะครับผม หลักร้อยบนนะครับก็คือเลข9นะครับ บวกหลักหน่วยบนนะครับหน่วยบนก็คือเลข8นะครับ บวกหลักหน่วยล่างนะครับหน่วยล่างก็คือเลข8นะครับผมแล้วก็บวกด้วย1คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับผม9บวก8บวก8บวก1นะครับ นะครับผม ก็จะได้26นะครับผม ก็จะได้เลข6นะครับ6บวก3นะครับก็จะได้9นะครับ6บวก6นะครับก็จะได้12นะครับ6บวก7ก็จะได้13นะครับ6บวก8ก็จะได้14นะครับ ก็ รอผลนะครับ ในงวดวันที่16มีนาคมนะครับพ.ศ. 2563นะครับ จะมาหรือไม่นะครับ จะเข้าหรือไม่เข้านะครับ6 9 2 3 4นะครับ ทั้งหมดก็จะมีอยู่5ตัวนะครับผม นะครับ นะครับผม ก็ลองจับคู่นะครับ เดี๋ยวผมจะจับคู่ให้ดูนะครับ นะครับผมรอสักครู่นะครับ นะครับ ก็จะได้6 9นะครับ6 2 6 3 6 4นะครับ92 93 94นะครับ ครับผม แล้วก็23นะครับ24นะครับผม นะครับแล้วก็3 4นะครับ มีทั้งหมดอยู่10ชุดนะครับผม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ ผมจะมาหรือไม่นะครับจะเข้าหรือไม่เข้านะครับผม นะครับ ก็ต้องรอลุ้นกันนะครับผม นะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ติดตามรับชมนะครับผม นะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผม นะครับ สูตรทุกสูตรนะครับที่ทำมานะครับก็ไว้เพื่อเป็นแนวทาง นะครับ ก็อยากให้ท่านผู้ชมเลือกชมรับชมกัน ฟรีๆนะครับ นะครับผมผล ที่ได้นะครับก็เป็นไปตามตัวเลขที่บวกได้นะครับ นะครับผม ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับผม สูตรใหม่นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ